สวัสดีค่ะ อัปเดตบัตรคนจนในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด ตอบชัดแล้วเปิดรับคนใหม่เพิ่มหรือไม่ อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสองห้าหกเจ็ดหรือว่าบัตรคนจนได้ค่าอิหยังบ้างมาฟังกันค่ะ เงินช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย ลดค่าครองชีพ ล่าสุดรัฐบาลโอนแล้ว เป็นวงเงินสิทธิ์ จะไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไป เงินค่าอะไรบ้างมาฟังกันค่ะ ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อสามเดือนค่ะ จนถึงมกราคมถึงมีนาคม สองห้าหกเจ็ด และวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ประกอบด้วย บขส.รถไฟ ขสมก.รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเป็นผู้พิการรอรับเงินอีกรอบวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด วงเงินช่วยเหลือสงเคราะห์เพื่อการยังชีพสามารถกดเป็นเงินสดได้ดังนี้ค่ะ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่เป็นคนพิการได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทที่ยืนยันตัวตน ในมื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง ยี่สิบหก ตุลาคม หกหก จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังค่ะ ยกเว้น ผู้ผ่านสิทธิ์กลุ่มตกหล่นรอบอุทธรณ์ครั้งที่สอง จะได้ทบสิทธิ์เงินเพิ่มเบี้ยความพิการค่ะ ทั้งนี้กลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ไม่ผ่านเกณฑ์ หรือตกหล่นในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ยังรอการเปิดรับลงทะเบียนบัตรคนจนในพ.ศ. สองห้าหกเจ็ด ล่าสุดรัฐบาลยังไม่มีประกาศรับลงทะเบียนรอบใหม่เพิ่มเติม ขอให้รอติดตามข้อมูลการรับสิทธิ์ช่วยเหลือจากภาครัฐอีกครั้งค่ะ โดยคาดรัฐบาลจะมุ่งผลักดันนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เพื่อให้สิทธิ์ผู้มีรายได้น้อยก่อน หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยนะคะ